บทที่หกสิบเก้าฉันจะไปหาเขา ดวงตาของชายหัวโล้นเต็มไปด้วยความตกใจในขณะนี้ขณะเดียวกันพร้อมกับความกลัวเล็กน้อย ในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้มีคนจำนวนมากที่สามารถระดมเงินได้หกล้านแต่คนที่สามารถได้รับเหรียญหนึ่งหยวนหกล้านเหรียญก็ไม่มีใครคนที่สองในเจียงโจว สีหน้าของหยางเวยเหมือนเช่นกันครั้งแรกที่เขาพบหยางเฉินในฉินซื่อกรุ๊ปเขาไม่ได้เห็นเขาอยู่ในสายตา แม้ว่าเขาจะเห็นทายาทสายตรงของตระกูลสงที่อยู่อันดับต้นๆในเมืองเจียงโจวขอโทษหยางเฉินเป็นการส่วนตัวเขาก็ไม่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ทำให้เขาตระหนักถึงว่าหยางเฉินนั้นไม่ธรรมดาไม่ใช่ว่าตระกูลสงขอโทษผิดคนแต่เป็นเพราะเขาประเมินหยางเฉินต่ำไป ฟังเยว่าก็ตกตะลึงเช่นกันเธอนึกไม่ถึงว่าหยางเฉินจะสามารถหาเงินหกล้านเหรียญที่เป็นหนึ่งหยวนมาได้ เมื่อเห็นสีหน้าของชายหัวล้านเปลี่ยนไปหยางเฉินก็หัวเราะอย่างเย็นชาทั้งหกล้านอยู่ที่นี่ไม่ทราบว่าคุณจำเป็นต้องนับมาหน่อยไหม ชายหัวล้านส่ายหัวอย่างรวดเร็วไม่ต้องนับ พ่อตาของผมยังเป็นหนี้คุณหนึ่งล้านใช่ไหมหยางเฉินมองไปที่หยางเวยและถาม หยางเวยเกือบจะแน่ใจว่าคนที่ตระกูลส่งขอโทษในวันนั้นคือหยางเวยเขากล้าที่จะหยิ่งในเวลานี้ที่ไหนล่ะคุณหยางพูดตลกละในเมื่อผมรู้ว่าลุงฉินเป็นพ่อตาของคุณแน่นอนว่าผมก็ไม่ควรเอาเงินจากคุณ หยางเฉินย้อยเงินพวกนี้ส่งมาให้คุณแล้วแต่คุณไม่รับคุณวางแผนที่จะปล่อยให้ผมเอากลับไปด้วยตัวเองเหรอ หยางเวยส่ายหัวอย่างรวดเร็วหยางคุณหยางผมขอโทษผมไม่ได้หมายความอย่างนั้น เขากลัวจนตัวสั่นที่จะพูด ที่หยางคุณขอโทษเขาทำไมถึงแม้ว่าเขาจะสามารถเอาเงินหกล้านเหรียญมาได้ก็ไม่สามารถเปลี่ยนตัวตนของเขาในฐานะลูกเขยที่ไร้ประโยชน์ได้พี่หยางคุณเป็นคุณชายตระกูลที่อยู่ต้นๆใช่ใครอย่างเขาสามารถเปรียบเทียบได้ที่ไหนล่ะฟังเยว่ากล่าวด้วยสีหน้าไม่พอใจก่อนที่เธอจะตระหนักถึงว่าหยางเฉินไม่ธรรมดา ภาวะ ทันทีที่เธอพูดจบเธอก็ถูกหยางเวยตบ ไอ้ผู้หญิงเลวคุณหยางเป็นคนที่คุณพูดจากถากถางใส่ได้เหรอยังอยากแต่งเข้ามาในตระกูลหยางของผมฝันไปเถอะไปไกลๆซะหยางเวยโกรธตบฟังเยว่าและเตะฟังเยว่าลงกับพื้น แต่ในขณะนี้ไม่มีใครเห็นอกเห็นใจพวกเขาทั้งหมดมองฟังเยว่าที่รันทดด้วยท่าทางเย้ยหยัน ใบหน้าของผู้หญิงคนนี้ตอนที่เธอปฏิเสธว่าไม่รู้จักฉินต้าหยงทุกคนก็ได้เห็นมันกับตาแล้ว แก้มซ้ายของฟังเยว่าที่เดิมทีโดนหมาชาวตบจนบวมแต่ตอนนี้ถูกหยางเวยตบแก้มขวาอีกใบหน้าทั้งหน้าของเธอแดงและบวมใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวเล็กน้อย พี่หยางเขาเป็นแค่ขยะทำไมคุณ ฟังเยว่าต้องการพูดต่อหยางเวยรีบลุกขึ้นและตบหน้าฟังเยว่าสองสามที่ปากของเธอเต็มไปด้วยเลือดและเขาก็หยุดจนได้ยินคำพูดไม่ชัด หยางเฉินมองอย่างเฉยเมยแต่ไม่ได้ห้าม ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เลวธรรมดาเขาทนเห็นมันไม่ได้มานานแล้ว คุณหยางตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้หญิงเลวคนนี้หลังจากที่หยางเวยตบฟังเยว่าเขาก็รีบมาตรงหน้าหยางเฉินเพื่ออธิบาย หยางเวยไม่ใช่คนโง่คนที่สามารถทำให้ทายาทของตระกูลแถวหน้าของเมืองเจียงโจวขอโทษเป็นการส่วนตัวไม่ใช่คนที่เขาสามารถยั่วยุได้ ยิ่งไปกว่านั้นสงโปเฉิงผู้ซึ่งขอโทษในวันนั้นได้กลายเป็นหัวหน้าของตระกูลสงแล้ว เมื่อคิดถึงที่เขาเกือบจะหลอกฉินซีมานอนในคืนนี้หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความสยดสยองและเขาก็รู้สึกขอบคุณมากสำหรับการปรากฏตัวของชายหัวโล้น หยางเฉินเหลือบมองหยางเวยด้วยสายตาที่เย็นชาจากนั้นจึงขยับสายตาไปที่ชายหัวล้านเงินที่พ่อตาเป็นหนี้คุณทั้งต้นทั้งดอกก็ได้คืนให้คุณหมดแล้วต่อไปเรามาพูดถึงการทำร้ายพ่อตาของผมกันเถอะ เดิมทีชายหัวล้านคิดว่าหยางเฉินปล่อยเขาไปแล้วแต่เขาคิดไม่ถึงว่าจะพูดถึงมันและเขาก็รู้สึกหงุดหงิดอยู่ครู่หนึ่ง เขากำหมัดแน่นแล้วปล่อยไปอย่างช้าๆอย่างไรก็ตามในที่สุดเขายอมอ่อนข้อ ก่อนหน้านี้ทำให้คุณขุ่นเคืองมากแล้วโปรดยกโทษให้ผมด้วยคุณหยางสำหรับเรื่องที่ผมทำร้ายพ่อตาของคุณผมยินดีจ่ายห้าล้านสำหรับค่ารักษาพยาบาลในใจชายหัวล้านเต็มไปด้วยความไม่เต็มใจและความอัปยศอสู เงินห้าล้านที่ฉินต้าหยงเป็นหนี้ปู่เย่เฉิงแต่ตอนนี้เขาต้องจ่ายคืนไปทุกบาท แต่เขาจำเป็นต้องอดทนลูกน้องที่อยู่ภายใต้หยางเฉินสามารถเอาชนะกลุ่มคนที่แข็งแกร่งที่สุดรอบตัวเขาได้ด้วยตัวคนเดียวหากหยางเฉินต้องการจะฆ่าเขาจริงๆมันคงเป็นเรื่องง่าย ชายหัวล้านขอโทษทำให้ทุกคนตกใจเขาเป็นถึงหัวหน้าของปู่เย่เฉิงกลับถูกชายหนุ่มอายุน้อยกว่าสามสิบปีกดหัว ผมรู้ว่าคุณไม่พอใจแต่ผมขอเตือนคุณว่าอย่าคิดไม่ดีกับผมมิฉะนั้นแม้ถึงวันตายคุณก็จะไม่รู้ว่าคุณตายยังไงหยางเฉินกล่าวด้วยดวงตาที่หรี่มอง ชายหัวล้านสั่นสะท้านไปทั้งตัวและเขาพูดอย่างรวดเร็วว่าคุณหยางไม่ต้องกังวลผมจะไม่มีความคิดที่ไม่ดีต่อคุณใดๆหยางเฉินไม่พูดอะไรอีกหันหลังและจากไป ผมไม่ต้องการให้ใครพูดเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในคืนนี้ไม่อย่างนั้นก็อย่าโทษผมหวังเฉียงที่โหดร้ายหลังจากที่หยางเฉินจากไปชายหัวล้านกล่าวด้วยใบหน้าที่ข่มขู่ ชายหัวล้านชื่อหวังเฉียงเพราะเขามีทรงผมหัวล้านมาโดยตลอดและคนอื่นๆเรียกเขาว่าหัวล้านเฉียง ในเมืองเจียงโจวแม้ว่าหวังเฉียงจะไม่สามารถออกหน้าออกตาในที่ทางการแต่เขาก็ถือว่ามีชื่อเสียงอยู่บ้าง คนที่มาเล่นที่ปู่เย่เฉิงส่วนใหญ่เป็นคนธรรมดาใครจะกล้าทำให้เขาขุ่นเคืองล่ะ หยางเวยก็ใช้โอกาสนี้ออกจากปู่เย่เฉิงส่วนเงินหนึ่งล้านเหรียญเขาจะกล้าเอาที่ไหนล่ะ พี่เฉียงหรือว่าเราจะให้มันจบง่ายๆแบบนี้เหรอในห้องเหมาหรูหราในปู่เย่เฉิงลูกน้องหวังเฉียงถามอย่างไม่เต็มใจ หวังเฉียงจ้องมองไปที่เขาลูกน้องของไอ้เด็กคนนั้นสามารถเอาชนะพี่น้องที่แข็งแกร่งที่สุดเก้าคนของผมได้ในเวลาเพียงสิบวินาทีบอกผมทีว่าผมจะทำอะไรได้อีก เมื่อได้ยินเช่นนี้น้องชายก็พูดอย่างรวดเร็วว่าพี่เฉียงผมไม่พอใจ ไม่พอใจก็ต้องทนเด็กคนนั้นมันแปลกอย่าไปถือว่าเขาเป็นลูกเขยขยะ หลังจากหวังเฉียงพูดจบเขาสั่งว่าเตรียมบัตรธนาคารที่มีจำนวนเงินห้าล้านให้ผมแล้วไปขอโทษฉินต้าหยง พี่เฉียงพี่ยังคิดจะไปขอโทษเขาเหรอลูกน้องคนนั้นดูตกใจ เฮียคำพูดกูไม่ได้ผลแล้วใช่ไหมให้มึงทำยังไงมึงก็ไปทำแบบนั้นพูดมากอะไรนักหนาหวังเฉียงตบหัวลูกน้องด้วยท่าทางโกรธ ในอีกด้านหนึ่งฉินซีได้เกลี้ยกล่อมให้เซี่ยวเซี่ยวนอนหลับแล้วแต่เธอก็ยังไม่เห็นหยางเฉินกลับบ้าน ดังนั้นเธอจึงกังวลมาก แม้ว่าเธอรู้ดีว่าความแข็งแกร่งของหยางเฉินนั้นไม่ธรรมดาแต่เธอก็อดไม่ได้ที่จะกังวลเกี่ยวกับหยางเฉินเพราะกลัวว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บ แม้แต่ตัวเธอเองก็ไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่กังวลที่สุดในใจของเธอในตอนนี้คือหยางเฉินได้รับบาดเจ็บหรือไม่แต่ไม่ใช่ว่าพ่อของเธอจะกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ ตอนที่เธอกำลังร้อนใจในที่สุดก็มีการเคลื่อนไหวที่ชั้นล่างและเธอก็รีบไปที่ห้องชั้นหนึ่ง พ่อหยางเฉินล่ะฉินซีดูกังวลเมื่อเห็นฉินต้นหยงกลับมาบ้านเพียงคนเดียว ฉินต้าหยงจมูกฟกช้ำใบหน้าบวมและรอยเท้าบนร่างกายของเขาเขาส่งเสียงอย่างเย็นชาตายแล้ว พ่อคุณกำลังพูดเรื่องอะไรคุณเป็นหนี้คนอื่นหกล้านหยางเฉินไปช่วยคุณแต่คุณพูดอย่างนั้นเหรอฉินซีดูผิดหวังและโกรธมาก อะไรนะพ่อของคุณเป็นหนี้หกล้านโจยู่ช่วยก็เดินออกมาในเวลานี้ด้วยท่าทางตกใจและโมโห พ่อบอกฉันเร็วๆว่าหยางเฉินอยู่ไหนล่ะทำไมไม่ได้กลับมาพร้อมกับพ่อฉินซีถามอย่างกังวล ไอ้เวรนั่นหญิงทนงหวังเฉียงบอกแล้วว่าเขาสามารถพาผมออกไปได้หลังจากที่เขาจ่ายเงินแต่เขากลับขอคำอธิบายจากหวังเฉียงเพื่อผมนั่นคือปู่เย่เฉิงที่ของหวังเฉียงหยางเฉินกำลังหาที่ตายไม่ใช่หรือ ฉินต้าหยงพูดอย่างโมโหตอนแรกผมคิดว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดาแต่วันนี้ผมพบว่าผมคิดมากเกินไปเขาเป็นคนโง่เง่าเกรงว่าคงจะถูกหักขาไปสองข้างแล้ว คุณกำลังพูดอะไรฉินซีโซสีหน้าของเธอเปลี่ยนไปอย่างมากและน้ำตาก็ไหลออกมาอย่างช่วยไม่ได้ไม่ฉันจะไปหาเขา เธอยังคงสวมชุดนอนและรองเท้าแต่หันหลังกลับและวิ่งออกไป บทที่เจ็ดสิบเราไปจากที่นี่กันเถอะ ทันทีที่ฉินซีวิ่งออกไปเธอก็เข้าสู่อ้อมกอดอันอบอุ่นเธอตกใจและผลักอีกฝ่ายออกไป เสี่ยวซีผมเองเสียงของหยางเฉินก็ดังขึ้น ข้างนอกมืดเกินไปฉินซียังไม่รู้ว่าเป็นหยางเฉินหลังจากได้ยินเสียงของเขาฉินซีก็ไม่ลังเลเลยและทันใดนั้นก็พุ่งเข้าไปในอ้อมแขนของหยางเฉินกอดคอของเขาแน่นด้วยมือทั้งสองข้าง หยางเฉินตกตะลึงกับความสุขที่มาอย่างฉับพลันยกมือขึ้นสูงไม่กล้าที่จะเอาลงมาเป็นเวลานาน เซียวซีเกิดอะไรขึ้นกับคุณหยางเฉินรู้สึกงงในขณะที่หัวใจของเขารู้สึกหวานมาก พ่อของฉันบอกว่าคุณถูกคนของปู่เย่เฉิงทุบตีจนขาหักฉันยังคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงฉินซีกล่าวด้วยน้ำเสียงสะอึกสะอื้น ที่แท้ก็เพราะห่วงตัวเองมือของหยางเฉินแตะที่หลังของฉินซีเบาๆและหัวใจของเขาก็รู้สึกซาบซึ้งอย่าลืมสิว่าสามีของคุณเคยทำอะไรคนในเจียงโจวที่สามารถทำร้ายผมได้ยังไม่เกิด พี่เขยคุณกลับมาแล้วเหรอชินยีรีบออกจากห้องและเห็นทั้งคู่กอดกัน อาจเพราะเธอรีบออกมาเธอยังมีเสื้อคลุมอยู่ในมือที่ยังไม่ทันใส่มัน เธอมองหยางเฉินตั้งแต่หัวจรดเท้าจนเธอยืนยันว่าหยางเฉินไม่ได้รับบาดเจ็บจริงๆเธอจึงถอนหายใจด้วยความโล่งอก แค่เห็นภาพของหยางเฉินและฉินซีโอบอดกันเธอก็รู้สึกอิจฉาเล็กน้อย ภาพที่ฉินซีอดหยางเฉินถูกคนอื่นเห็นในใจตกใจผลักหยางเฉินออกไปอย่างรวดเร็ว เสี่ยวยีผมไม่เป็นไร หยางเฉินเห็นความกังวลของฉินยีและมีกระแสอบอุ่นไหลผ่านหัวใจของเขาจะบอกว่าเขาไม่ซาบซึ้งเลยนั่นเป็นเรื่องไม่จริง ในขณะนี้เองเสียงคำรามของเครื่องยนต์ก็ดังขึ้นนอกประตูและผู้หญิงทั้งสองก็ตกใจทำไมจู่ๆถึงมีรถมาจอดที่หน้าประตูลานบ้าน ไม่ใช่คนในปู่เย่เฉิงมาล้างแค้นหรอกใช่ไหมชินยีตกใจ เธอรู้ว่าหยางเฉินนั้นเก่งมากและตอนนี้เขาก็กลับมาโดยไม่เป็นอะไรซึ่งค่อนข้างน่าแปลก เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าข้างนอกประตูฉินยีพูดอย่างรวดเร็วพี่เขยรีบไปซ่อนเถอะถ้าเป็นคนจากปู่เย่เฉิงจริงๆเราจะบอกว่าคุณยังไม่ได้กลับมา หยางเฉินคุณรีบไปซ่อนเร็วหากพวกเขาไม่พบคุณพวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ฉินซีก็กังวลในทันที แต่เมื่อสองพี่น้องเกลี้ยกล่อมให้หยางเฉินซ่อนตัวประตูก็ถูกผลักเปิดจากภายนอกแล้วและร่างสองร่างก็เข้ามาทีละคนและชายหัวล้านที่เดินอยู่ข้างหน้าก็เด่นชัดมาก ฉินต้าหยงและโจยู่ชุยก็เดินออกมาหลังจากได้ยินการเคลื่อนไหวข้างนอก คุณเป็นใครคุณมาทำอะไรที่บ้านฉันดึกๆแบบนี้รีบไสหัวออกไปเดี๋ยวนี้โจยู่ชุยโกรธเพราะฉินต้าหยงเป็นหนี้หกล้านเธอไม่รู้จักหวังเฉียงเมื่อเห็นคนแปลกหน้าสองคนนี้เธอเอ่ยปากและด่า หุบปาก ฉินต้าหยงตกใจจนเกือบฉี่ราดรีบเดินไปที่ด้านข้างของหวังเฉียงและพูดอย่างสันเทาพี่เฉียงผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับไอ้ขยะนี้เขากล้าที่จะรุกรานคุณมันเป็นเรื่องของเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับครอบครัวของเรา โจยู่ชุยเพิ่งรู้ว่าคนคนนี้เป็นใครและใบหน้าของเธอก็ซีดแม้ว่าเธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากได้ยินคำพูดของฉินต้าหยงเธอก็รีบพูดขึ้นว่าขยะนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับครอบครัวของเราช่วงนี้กำลังทำเรื่องหย่ากับลูกสาวของฉันเขาไม่ใช่ลูกเขยของตระกูลฉินอีกต่อไปแล้ว แม่ฉันเคยบอกตอนไหนว่าจะหย่ากับเขา พ่อแม่พวกคุณทำแบบนี้ได้ยังไงพี่เขยพาพ่อกลับมาอย่างปลอดภัยแล้วทำไมมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเราเลย ฉินซีและฉินยีสองพี่น้องโกรธเมื่อพวกเธอได้ยินสิ่งที่พ่อแม่พูด เมื่อมองดูใบหน้าของคู่สามีภรรยาฉินต้าหยงและโจยู่ชุยปากของหวังเฉียงก็กระตุกและเขามองไปที่หยางเฉินอย่างระมัดระวังเมื่อเห็นว่าการแสดงออกของเขาไม่เปลี่ยนแปลงเขาก็รีบหยิบบัตรธนาคารออกมา เดินไปตรงหน้าของฉินต้าหยงและมอบมันด้วยมือทั้งสองด้วยความเคารพคุณฉินต้องตำหนิที่วินัยละหลวมของผมปล่อยให้ลูกน้องทุบตีคุณการ์ดใบนี้มีห้าล้านเราจะจ่ายเงินชดเชยให้คุณเพื่อเป็นค่าสำหรับค่ารักษาพยาบาลโปรดยกโทษให้เราด้วยคุณฉิน ยังไม่รีบคุกเข่าขอโทษคุณฉินอีกหวังเฉียงยื่นบัตรธนาคารไว้ในมือของฉินต้าหยงก็เตะลูกน้องที่เขาพามา ลูกน้องคุกเข่าลงที่เท้าของฉินต้าหยงอย่างรวดเร็วคุณฉินผมขอโทษผมรู้ว่าผมผิดไปแล้วผมไม่ควรลงมือกับคุณโปรดยกโทษให้ผมด้วย ทั้งครอบครัวผงะและฉินต้าหยงก็ยิ่งตกใจมากขึ้นไปอีก ช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาเที่ยวในสถานบันเทิงใหญ่ๆหลายแห่งและเขารู้สถานะของหวังเฉียงเป็นอย่างดี แต่ในเวลานี้เขากลับนำเงินห้าล้านมาชดเชยตัวเองและให้คนที่ทุบตีเขาคุกเข่าลงขอโทษ หากสิ่งนี้แพร่ออกไปเกรงว่าจะทำให้ทั้งเมืองบันเทิงในเจียงโจวตกใจ หูของโจยู่ช่วยมีเพียงห้าล้านที่หวังเฉียงกล่าวและเธอก็รีบคว้าบัตรธนาคารจากมือของฉินต้าหยงและพูดเยาะเย้ยถือว่าพวกคุณมีแววแม้แต่สามีของฉันพวกคุณยังกล้าทุบตีในเมื่อพวกคุณรู้ว่าผิดไปแล้วงั้นก็รีบไสหัวออกไปจากที่นี่ซะ เธอกลัวว่าอีกฝ่ายจะกลับคันในทันใดและหลังจากที่หวังเฉียงจากไปเท่านั้นจึงจะสามารถเก็บเงินไว้ได้อย่างมั่นใจ หวังเฉียงเหลือบมองหยางเฉินและเห็นว่าเขาไม่ได้พูดอะไร ดังนั้นเขาจึงรีบออกไปพร้อมกับคนของเขา จนกระทั่งเสียงของเครื่องยนต์นอกประตูหายไปโดยสมบูรณ์ฉินต้าหยงเพิ่งดึงสติกลับมาได้และรู้สึกโล่งงอไปชั่วขณะ เขามองลึกๆไปที่หยางเฉินเดิมทีคิดว่าหยางเฉินจะถูกทุบตีจนพิการ แต่สิ่งที่เขาคาดไม่ถึงคือหยางเฉินไม่เพียงแต่กลับมาโดยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่แม้แต่หวังเฉียงก็มาที่บ้านเพื่อชดเชยและขอโทษเป็นการส่วนตัว เขาไม่ได้โง่เหมือนโจยู่ช่วยบางเรื่องก็เข้าใจง่าย เอามานี่นี่คือเงินที่กูถูกทุบตีและหามาอย่างยากเย็นไอ้ผู้หญิงเลวยังอยากกลืนกินมันคนเดียวเหรอ ฉินต้ายงคว้าบัตรเครดิตธนาคารแล้วหันหลังกลับเข้าไปในห้อง เงินที่เพิ่งถึงมือถูกฉินต้าหยงเอากลับไปโจยู่ช่วยไล่ตามเขาด้วยการร้องไห้และด่า ในไม่ช้าการทะเลาะกันของทั้งคู่ก็ดังขึ้นในห้อง บ้านหลังนี้แทบจะไม่สามารถอยู่ต่อไปได้อีกฉินยีกล่าวด้วยดวงตาที่แดงและเดินกลับไปที่ห้อง ฉินซีเหลือบมองหยางเฉินด้วยท่าทางที่ซับซ้อนเซี่ยวเซี่ยวยังหลับอยู่เรากลับกันเถอะ เมื่อทั้งสองกลับมาที่ห้องเซี่ยวเซี่ยวกำลังร้องไห้อย่างหนักพ่อแม่พวกคุณไปไหนมาเหรอเซี่ยวเซี่ยวกลัวเซี่ยวเซี่ยวกลัว โจยู่ชุยและฉินต้าหยงยังคงทะเลาะอยู่ด้านล่างและเซี่ยวเซี่ยวถูกปลุกให้ตื่นโดยการเคลื่อนไหวที่ชั้นล่าง เซี่ยวเซี่ยวอย่าร้องให้พ่อกับแม่อยู่ที่นี่ฉินซี่อดเซี่ยวเซี่ยวอย่างรวดเร็ว เซี่ยวเซี่ยวร้องให้เป็นเวลานานก่อนที่จะสงบลงในไม่ช้าก็หลับไปอีกครั้ง หยางเฉินมองไปที่ใบหน้าที่เปื้อนน้ำตาของลูกสาวและรู้สึกเจ็บปวดในใจเติบโตขึ้นมาในบ้านแบบนี้ในวัยเด็กของเซี่ยวเซี่ยวจะมีความสุขได้อย่างไร หยางเฉินเราย้ายออกไปใช้ชีวิตข้างนอกกันเถอะ หลังจากที่ฉินซีวางลูกสาวของเธอไว้บนเตียงเธอลูบไล้ใบหน้าที่เต็มไปด้วยคอลลาเจนของเซี่ยวเซี่ยวเบาๆทันใดนั้นเธอมองหยางเฉินอย่างจริงจังและพูดว่าฉันสามารถแบกรับครอบครัวนี้ได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ฉันไม่ต้องการให้ลูกสาวของฉันอยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้เมื่อเธอโตขึ้นความทรงจำของเธอคือการทะเลาะวิวาทระหว่างคุณปู่กับคุณย่า ได้ หยางเฉินกำลังอยากได้แบบนี้พอดียิ้มเล็กน้อยพรุ่งนี้หลังจากเลิกงานเราจะพาเซี่ยวเซี่ยวไปที่วิลล่ายอดเมคา แต่ถ้าพวกเราไปกันหมดแล้วยียีจะทำอย่างไรฉินซีรู้สึกกังวลเล็กน้อยว่าน้องสาวของเธอจะต้องเผชิญทุกอย่างเพียงลำพัง บทที่เจ็ดสิบเอ็ดพวกไร้ยางอาย หยางเฉินลังเลครู่หนึ่งแล้วกล่าวในเมื่อต้องการจะย้ายไม่สู้ให้พ่อแม่กับเสี่ยวยีต่างย้ายไปกันไม่ดีกว่ายังไงบ้านหลังนั้นใหญ่แม้ว่าพ่อแม่ยังเสียงดังแบบที่นี่ก็จะไม่ได้ยิน ยอดเมคาเป็นวิลล่าชั้นนำในเจียงโจวฉนวนเก็บเสียงในห้องให้ผลลัพธ์ยอดเยี่ยมมาก ฉินซีกลับส่ายหัวอย่างไม่ลังเลที่ฉันอยากย้ายออกไปก็เพราะต้องการให้สภาพแวดล้อมที่สะดวกและเงียบสงบแก่เซี่ยวเซี่ยว ตอนนี้ฉินซีลำบากใจมากย้ายออกไปก็เป็นห่วงฉินยีไม่ย้ายออกก็เป็นห่วงเซี่ยวเซี่ยว ในเมื่อยังคิดไม่ออกก็พิจารณาอีกสักหน่อยรอเมื่อไหร่ที่คุณคิดได้แล้วก็บอกฉันหยางเฉินพูด ดี ไม่มีคำพูดตลอดคืนในวันรุ่งขึ้นหลังจากหยางเฉินส่งฉินซีที่บริษัทเขาวางแผนที่จะไปเยี่ยมเฉินกรุ๊ปสักรอบ ทันทีที่รถจอดสนิทก็มองไปที่ประตูบริษัทฉินยีกำลังถูกชายคนหนึ่งพัวพันชายคนนั้นคือเพื่อนร่วมสถาบันหวังเยี่ยนจูนที่เคยจีบฉินยีตอนมหาลัย ปัจจุบันแต่งงานกับหยางหลิวแห่งตระกูลหยางเมืองโจวเฉิงไปแล้วครั้งล่าสุดที่ฉินยีทานอาหารกับหยางเฉินก็ยังเคยเจอเขาอยู่ณตอนนี้หวังเยี่ยนจูนกำลังพัวพันฉินยีอยู่และพูดอะไรบางอย่าง เสี่ยวยีเดิมผมคิดว่าคุณเข้าใจเหตุผลของผมไม่คิดว่าคุณจะไม่เข้าใจเลยแต่แรก หวังเยี่ยนจูนเมื่อก่อนฉันตาบอดจริงๆถึงได้ไปชอบคุณคิดไม่ถึงว่าคุณจะเป็นคนน่าขยะแขยงขนาดนี้ เสี่ยวยีผมรักคุณเสมอมาได้โปรดอยู่กับผมตลอดไปได้ไหม อารมณ์ของหวังเยี่ยนจูนตื่นเต้นมากจู่ๆก็คว้าแขนของฉินยีต้องการจะกอดฉินยี ไปให้พ้น ฉินยีกล่าวด้วยความโกรธตบหน้าหวังเยี่ยนจูนและพูดอย่างโกรธเคืองคุณมันสารเลวออกไปให้พ้นจากฉันซะ เสี่ยวยีถือคุณจะตีผมให้ตายผมก็ไม่ไปนอกจากคุณจะรับปากจะอยู่กับผมหวังเยี่ยนจูนไม่รักษาหน้าตาสักนิด หวังเยี่ยนจูนความคิดคุณไม่เหมือนใครเลยจริงๆรักฉัน ดังนั้นจึงไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นรักฉันถึงแต่งงานแล้วแต่ก็ยังอยากอยู่กับฉัน ฉินยี่ประชดประชันอารมณ์ก็ร้อนเร่าเป็นอย่างมากตะโกนใส่หน้าหวังเยี่ยนจูนคุณเอาฉันไว้เป็นอะไรมือที่สามหรือ เสี่ยวยีคุณเชื่อผมให้เวลาผมอีกครึ่งปีรอผมสำเร็จเป้าหมายนี้ก่อนถึงเวลานั้นต้องได้รับเงินโบนัสก้อนโตแน่สิ้นปีนี้ผมก็จะหย่ากับผู้หญิงคนนั้นแล้วถึงเวลานั้นผมจะให้ครอบครัวที่สมบูรณ์แก่คุณ หวังเยี่ยนจูนเหมือนคนจิตผิดปกติจับแขนฉินยีไว้ไม่ปล่อยแต่ผมอยากขอร้องคุณตอนนี้อย่าจากผมไปได้ไหม คุณรีบปล่อยฉันไม่อย่างนั้นฉันจะเรียกรอปอภอบนใบหน้าฉินยีมีความเจ็บปวดเล็กน้อย คุณไม่รับปากผมผมก็ไม่ปล่อยหวังเยี่ยนจูนพูดอย่างหน้าไม่อาย เวลานี้เป็นเวลาใกล้เวลาเริ่มงานคนจำนวนมากที่มาทำงานต่างเห็นฉากนี้ ฉินยีรู้สึกทั้งอายทั้งโกรธแต่ถูกหวังเยี่ยนจูนจับไว้จึงไม่สามารถไปจากเขาได้ ถ้าไม่อยากตายก็ปล่อยเธอซะ ในเวลานั้นเองทันใดนั้นก็มีเสียงเย็นเสียงหนึ่งชาดังขึ้น เมื่อได้ยินเสียงนี้ฉินยีดีใจทันใดก่อนหน้านั้นเธอชวนหยางเฉินทานอาหารได้แกล้งเป็นแฟนต่อหน้าหวังเยี่ยนจูน หวังเยี่ยนจูนรีบปล่อยฉันอย่าบังคับให้แฟนฉันต้องตีคุณฉินยีพูดอย่างโกรธเคือง หวังเยี่ยนจูนปล่อยแขนฉินยีกัดฟันกรอดมองหยางเฉินและพูดผมตรวจสอบมาแล้วคุณไม่ใช่แฟนของฉินยีแต่เป็นพี่เขยของเธอ หยางเฉินขมวดคิ้วมองไปทางฉินยีและพูดเธอไปทำงานก่อน ฉินยีใช้สายตาซับซ้อนมองหยางเฉินและเดินเข้าบริษัทไป หวังเยี่ยนจูนหวังที่จะเข้าไปรั้งแต่ถูกหยางเฉินขวางเอาไว้ไม่สามารถผ่านเข้าไปได้ ผมขอเตือนอย่าท้าทายผมไม่อย่างนั้นผมจะไม่ปล่อยคุณไปดวงตาของหวังเยี่ยนจูนเต็มไปด้วยความโมโห หยางเฉินยิ้มเย็นคุณแต่งงานแล้วยังจะมาพัวพันฉินยีอีกไม่กลัวว่าภรรยาคุณจะรู้หรือ นี่มันเรื่องของผมเกี่ยวอะไรกับคุณหวังเยี่ยนจูนพูดอย่างโกรธจัด ใช่ไม่เกี่ยวกับผมแต่คุณรังควานเสี่ยวยีก็เกี่ยวกับผมแล้ว หยางเฉินพูดด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึกความเคร่งขรึมฉายในแววตาตอนนี้ใส่หัวไปซะผมจะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในอย่างนั้นอย่าว่าผมเกรงใจ ตลก หวังเยี่ยนจูนปราศจากความกลัวหยางเฉินเขายิ้มเหยาะและพูดคุณเป็นแค่พี่เขยที่แต่งงานกับพี่สาวฉินยีมีสิทธิ์อะไรมายุ่งเรื่องของผม ผมให้เวลาคุณสิบวินาทีถ้ายังไม่ไปอย่างนั้นผมจะให้คนของตระกูลหยางมาพาคุณไปหยางเฉินพูดนิ่งๆหวังเยี่ยนจูนพูดหัวเราะออกมาเจ้าหนูคุณคิดว่าตัวเองใหญ่ขนาดไหนคนตระกูลหยางคุณรู้จักอย่างนั้นหรือ หยางเฉินเมินเฉยมองเวลาก็ไม่พูดพร่ำเพรื่อถือโทรศัพท์ออกมาโทรหาคนคนหนึ่งแจ้งคนตระกูลหยางที่เมืองโจวเฉิงภายในสิบนาทีมาที่หน้าประตูเยี่ยนเฉินกรุ๊ปมาเอาสุนัขที่บ้านของเขาไปไม่อย่างนั้นผมคงต้องไปเยือนตระกูลหยางสักครั้ง หวังเยี่ยนจูนมองหยางเฉินที่คุยโทรศัพท์ท่าทางจริงจังจู่ๆก็มีความรู้สึกกังวลเล็กน้อยแต่ไม่ช้าความกังวลนี้ก็หายไป เหตุผลที่เขายังตามพัวพันฉินหยีเพราะเขาตรวจสอบฉินยีแล้วว่าหลายปีมานี้เธอไม่ได้คบแฟนคนไหนเลยและหยางเฉินก็เป็นเพียงพี่เขยของเธอ คุณแกล้งโทรศัพท์หาใครหวังว่าไม่ใช่สายด่วนของประเทศจีนนะ ฮ่าฮ่าหวังเยี่ยนจูนประชดประชันไปหนึ่งประโยค หยางเฉินยิ้มบางๆในเมื่อคุณไม่ยอมไปอย่างนั้นก็รอคนตระกูลหยางมารับคุณแล้วกันแต่อย่ามาเสียใจ เสียใจแม่คุณสิหวังเยี่ยนจูนทั้งโกรธและอับอาย ปัง เขาเพิ่งด่าหนึ่งประโยคก็ถูกหยางเฉินเตะลอยออกไปไกลกว่าสิบเมตรด้วยแรงกระแทกมหาศาลทำให้เขากระอักเลือดออกมา สีหน้าหยางเฉินมืดครึ้มอย่างถึงขีดสุดเดินไปที่ตรงหน้าหวังเยี่ยนจูนทีละก้าว มองอย่างเหยียดหยามและพูดกับเขาถ้าผมเห็นคุณมาพัวพันฉินยีอีกผมจะทำให้คุณหายไปจากโลกใบนี้อย่าคิดว่าผมพูดเล่นไม่อย่างนั้นคุณตายยังไงก็ไม่อาจรู้ได้ เมื่อสิ้นเสียงหยางเฉินก็หันหลังหลังจากไป มองแผ่นหลังหยางเฉินที่จากไปดวงตาของหวังเยี่ยนจูนก็เต็มไปด้วยความดุร้ายเขากัดฟันพูดฉินยีเป็นของฉันไม่มีใครสามารถห้ามเธอให้กลับมาอยู่ข้างกายฉันได้ หยางเฉินเพิ่งเดินไปจากไปมีรถ Audi เอ แปด สีดำคันหนึ่งมาจอดอยู่หน้าประตูเยี่ยนเฉินกรุ๊ปหยางเวยรีบเดินออกมาจากรถ พี่พี่มาได้ยังไงครับเมื่อเห็นหยางเวยหวังเยี่ยนจูนขจัดความโกรธบนใบหน้าและรีบวิ่งไปถามไถ่ หยางเวยยังคิดอยู่ว่าเป็นใครในตระกูลหยางที่กล้ามาสร้างปัญหาหน้าประตูเยี่ยนเฉินกรุ๊ปเมื่อเห็นสภาพกระเซาะกระเซิงของหวังเยี่ยนจูนเขาก็เข้าใจในทันที ปาบ หยางเวยตบหน้าหวังเยี่ยนจูนหนึ่งทีและพูดด้วยความโมโหใครให้คุณมีเรื่องที่หน้าประตูเยี่ยนเฉินกรุ๊ป หวังเยี่ยนจูนที่ถูกตบหน้าจู่ๆก็นึกถึงการโทรศัพท์ของหยางเฉินสายนั้นเมื่อครู่สีหน้าของเขาจึงซีดเผือดลงทันที พี่ใหญ่ขอโทษครับผมผิดไปแล้วหวังเยี่ยนจูนก้มหัวก้นแต่บนใบหน้ากลับเต็มไปด้วยความดุร้ายณตอนนี้เขาทำได้เพียงขอโทษถ้าบอกเหตุผลที่เขามาหาฉินยีกับหยางเวยเกรงว่าทั้งชีวิตนี้คงไม่ได้ก้าวเข้าไปในตระกูลหยางอีก บอกฉันมาคุณทำอะไรไว้กันแน่ถึงทำให้ปู่ต้องโทรศัพท์หาฉันให้มารับคนที่หน้าประตูเยี่ยนเฉินกรุ๊ปหยางเวยจ้องเขม็งถามเขา บทที่เจ็ดสิบสองเสือร้ายในใจ หยางเวยในเวลานี้ใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธ ในการเดินทางไปเจียงโจวไม่เพียงแต่มีเขาคนเดียวยังมีหวังเยี่ยนจูนกับหยางหลิวรวมถึงผู้บริหารระดับสูงคนอื่นๆของบริษัทอีกด้วย เหตุผลที่ทางตระกูลส่งผู้ที่แข็งแกร่งขนาดนี้มาก็เพื่อเปิดตลาดเจียงโจว และเรื่องต่างๆทั้งหมดในเจียงโจวล้วนอยู่ในความดูแลของเขา แม้จะเป็นเขาแต่หลังจากที่ได้รู้ถึงตัวตนที่ไม่ธรรมดาของหยางเฉินเมื่อคืนก่อนก็ต้องยอมก้มหัวให้ ยิ่งกว่านั้นหวังเยี่ยนจูนลูกเขยที่แต่งเข้ามาในตระกูลหยางของเขา หลังจากหวังเยี่ยนจูนได้ยินที่หยางเวยพูดใบหน้าปรากฏความเกรงกลัวเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นเขาเขาเป็นเพียงเขยขยะคนหนึ่งจะสามารถทำให้ปู่โทรศัพท์มาได้ยังไง หยางเวยเข้าใจความคิดในคำพูดของหวังเยี่ยนจูนคว้าปกคอเสื้อเขาและพูดคำรามนายไปมีเรื่องกับใครกันแน่ ในดวงตาของหวังเยี่ยนจูนเต็มไปด้วยความหวาดกลัวไม่กล้ามีปัญหากับหยางเวยจึงพูดอย่างรวดเร็วพี่ใหญ่ผมไม่ได้มีเรื่องกับคนใหญ่คนโตแค่เขยขยะของตระกูลเล็กๆเท่านั้นเอง ปาบ หยางเวยตบไปอีกครั้งนายมีคุณสมบัติอะไรที่จะบอกว่าคนอื่นเป็นขยะฉันว่าเธอต่างหากที่เป็นขยะคนที่เธอพูดคนนั้นตอนนี้อยู่ที่ไหน แม้หยางเวยจะไม่แน่ใจว่าขยะที่หวังเยี่ยนจูนพูดถึงจะเป็นคนใหญ่คนโตหรือไม่แต่กลับรู้ว่าในสถานการณ์เช่นนี้ไม่ว่าจะใช่หรือไม่เขาต้องการยืนยันด้วยตนเอง ปู่ของเขาเป็นผู้นำตระกูลหยางสามารถทำให้คุณชายโทรศัพท์หาเขาได้และยังทำให้เขาโดนตำหนินี่ก็แสดงว่าหวังเยี่ยนจูนต้องมีเรื่องกับคนใหญ่คนโตแน่ หวังเยี่ยนจูนไม่กล้าปิดบังชี้ไปที่เยี่ยนเฉินกรุ๊ปแล้วพูดเขาเข้าไปข้างในบริษัทแล้ว และในขณะเดียวกันภายในเยี่ยนเฉินกรุ๊ป ชินยี่กำลังรอหยางเฉินด้วยสีหน้ากังวลที่เธอเป็นห่วงคือหยางเฉินกลัวว่าเขาจะทนไม่ไหวแล้วลงมือกับหวังเยี่ยนจูนซึ่งมันจะทำให้ทุกอย่างแย่ลง สำหรับหวังเยี่ยนจูนเมื่อเห็นเขาเข้าออกโรงแรมกับผู้หญิงคนอื่นด้วยตาของเธอเองในตอนนั้นก็หมดใจไปนานแล้ว หลังจากทราบข่าวเรื่องการแต่งงานของเขาก็ไม่มีความรู้สึกใดๆเหลือต่อเขาเลย พี่เขยคุณไม่ได้ทำอะไรเขาใช่ไหม ขณะที่เธอกำลังกังวลอยู่ทันใดนั้นหยางเฉินก็เดินเข้ามาฉินยีรีบวิ่งเข้าไปหา หยางเฉินมองเธอด้วยความแปลกใจเล็กน้อยเธอกังวลว่าฉันจะทำร้ายเขา ฉินยีรีบพยักหน้าฉันกลัวว่าคุณจะลงมือหนักไปอาจเป็นเรื่องได้ หยางเฉินรู้ได้ทันทีที่แท้ก็เป็นห่วงเขาเองจึงส่ายหัวด้วยรอยยิ้มไม่ต้องเป็นห่วงฉันแค่เตือนเขาไม่กี่ประโยค หลังจากนี้คงไม่มากวนเธออีกแล้ว เพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้เขาจึงเตือนผู้นำตระกูลหยางโดยตรงว่าถ้าหวังเยี่ยนจูนยังกล้ามาตามพัวพันกับฉินยีอีกไม่ต้องถึงมือเขาตระกูลหยางก็ไม่ปล่อยหวังเยี่ยนจูนไว้แน่ พี่เขยคุณมาที่นี่ได้ยังไงหลังจากยืนยันแล้วว่าหยางเฉินไม่มีเรื่องตามมาทีหลังฉินยีจึงถามด้วยความสงสัย ครั้งล่าสุดที่ร้านอาหารเป่ยหยวนชุนเธอก็เห็นลั่วปิงกับซูเฉิงอู่มีท่าทางเคารพต่อหยางเฉินแต่เธอไม่เห็นความเกี่ยวข้องกันระหว่างหยางเฉินกับเยี่ยนเฉินกรุ๊ปเลย หยางเฉินพูดฉันมาคุยธุระกับประธานลั่วนิดหน่อย ฉินยียิ่งสงสัยในใจมากขึ้นคุณกับประธานลั่วคุ้นเคยกันมากเหรอ ก่อนหน้านี้ฉันช่วยชีวิตเขาไว้โดยบังเอิญความสัมพันธ์ดีมากถ้าเธอเจอปัญหาอะไรในบริษัทสามารถไปหาประธานลั่วให้ช่วยจัดการได้เขาน่าจะไว้หน้าฉันอยู่หยางเฉินพูดยิ้มยิ้ม ฉินยีคิดได้ทันทีมิน่าหลับประธานลั่วถึงสุภาพกับฉันมากที่แท้เป็นเพราะความสัมพันธ์ของคุณนี้เองเมื่อพูดแบบนี้ฉันเหมือนอาศัยบารมีของคุณเลย ไม่ต้องพูดขอบคุณหรอกรอเงินเดือนเธอออกจำไว้ว่าเลี้ยงข้าวฉันมื้อใหญ่ก็พอขณะที่หยางเฉินพูดก็โบกมือให้ฉินยีแล้วจากไป มุมปากของฉินยี่ขึ้นเป็นรอยโค้งพูดอย่างภูมิใจฮึกคุณเป็นพี่เขยฉันฉันขอบคุณคุณมันดูเหมือนห่างเหินขนาดนั้นเลยหรือแม้แต่อาหารมื้อใหญ่ก็เป็นคุณที่เชิญฉัน ปกติหยางเฉินจะมาเยี่ยนเฉินกรุ๊ปน้อยครั้งมากแต่ทุกครั้งที่มาล้วนมีธุระกับลั่วปิง ท่านประธานกรรมการบริหารท่านมาหาผมต้องการสั่งการอะไรผมหรือครับลั่วปิงพูดอย่างสั่นเทา หยางเฉินมองเขาอย่างขบขันเล็กน้อยคุณดูกลัวผมมากนะ ลั่วปิงพูดอย่างไม่ปิดบังท่านเป็นหัวหน้าของผมผมต้องกลัวคุณอยู่แล้ว หยางเฉินยิ้มวางใจผมไม่กินคนตราบใดที่คุณซื่อสัตย์ต่อผมผมก็จะไม่ปฏิบัติต่อคุณในทางไม่ดี หยอกล้อกับลั่วปิงสักพักหยางเฉินรื้อฟื้นความซื่อสัตย์จู่ๆกล่าวขึ้นถ้าผมจำไม่ผิดผมสั่งคุณก่อนหน้านี้แล้วว่าไม่อนุญาตให้ทำธุรกิจกับตระกูลหยางในเจียงโจวแต่ผมได้ยินว่าฝ่ายประชาสัมพันธ์ตระกูลหยางหาพันธมิตรในเจียงโจวได้แล้วในบางส่วน ไม่ใช่ว่าหยางเฉินขี้เหนียวแต่เป็นเพราะเรื่องบางอย่างเขาต้องป้องกันเอาไว้ก่อน ก่อนหน้านี้เป็นหยางเวยที่กล้าเอาชนะฉินซีพอวันนี้เป็นเขยคนหนึ่งในตระกูลหยางก็คิดจะเอาชนะฉินยีอีกสิ่งนี้ทำให้หยางเฉินตัดสินใจขับไล่ตระกูลหยางออกจากเจียงโจวอย่างสมบูรณ์ ลั่วปิงยิ้มอย่างขมขื่นท่านประธานกรรมการบริหารไม่ใช่ว่าผมไม่ทำตามคำแนะนำของท่านแต่จุดยืนของเยี่ยนเฉินกรุ๊ปในเจียงโจวนั้นน่าอายมากฟังแล้วเหมือนชื่องี่เง่าในสายตาของเหล่าเศรษฐีทรงอิทธิพลระดับแนวหน้าในเจียงโจวเป็นเพียงสาขาเล็กๆไม่มีความน่ากลัว หยางเฉินได้ยินคำพูดนั้นก็เงียบไปทันที เดิมคิดว่ายืมชื่อตระกูลอวีเหวินจะสามารถทำให้เยี่ยนเฉินกรุ๊ปปกครองเส้นชีวิตทางเศรษฐกิจของเจียงโจวทั้งหมดได้แต่จากที่ดูวันนี้เป็นเขาที่มองโลกในแง่ดีเกินไป เช่นเดียวกับที่ลั่วปิงกล่าวในเจียงโจวเยี่ยนเฉินกรุ๊ปเป็นเพียงสาขาเล็กๆสาขาหนึ่งเท่านั้น ดูเหมือนว่าเราต่ำต้อยเกินไปหยางเฉินหรี่ตาลงเล็กน้อย ท่านประธานผมขอพูดประโยคหนึ่งไม่รู้ว่าจะเหมาะสมที่จะพูดหรือเปล่าหลังจากลั่วปิงลังเลอยู่ครู่หนึ่งก็เปิดปากพูด พูดหยางเฉินขมวดคิ้ว ลั่วปิงพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นแม้ว่าตระกูลอวีเหวินจะบอกว่าคืนเยี่ยนเฉินกรุ๊ปให้ท่าน แต่ความจริงแล้วสมาชิกระดับสูงของเยี่ยนเฉินกรุ๊ปยังคงเป็นคนของตระกูลอวีเหวินสาขาเจียงโจวปัจจุบันนี้ก็เหมือนบุคคลธรรมดาที่มีเพียงชื่อห้อย พูดจบลั่วปิงก็มองไปที่หยางเฉินอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว เห็นว่าเขาไม่มีท่าทีโกรธเคืองจึงพูดต่อนี่เป็นเหตุผลหลักว่าทำไมยักษ์ใหญ่ชั้นนำของเจียงโจวจึงไม่จริงจังกับสาขาของเรา ที่คุณพูดก็ไม่ผิด หยางเฉินใบหน้าสงบนิ่งตอนตระกูลอวีเหวินมอบตำแหน่งประธานกลุ่มเยี่ยนเฉินกรุ๊ปให้เขาเขาเองก็เข้าใจความจริงในข้อนี้ดีนานแล้ว แม้เยี่ยนเฉินกรุ๊ปจะก่อตั้งโดยแม่ของเขาแต่ในสายตาของคนหลายคนในตระกูลอวีเหวินคิดว่านี่เป็นทรัพย์ส่วนกลางของตระกูลแม้กระทั่งผู้บริหารระดับสูงจำนวนมากล้วนคิดเช่นนี้ อย่างที่คุณจินตนาการได้มันยากแค่ไหนที่หยางเฉินจะควบคุมกลุ่มได้อย่างสมบูรณ์ อย่างกังวลไปตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาต้องมีวันหนึ่งทุกอย่างในตระกูลอวีเหวินเป็นของผมผมจะเอามันกลับคืนมาเองบรรยากาศรอบตัวของหยางเฉินกดดันขึ้นทันใดภายในแววตาทั้งสองข้างปรากฏความคมกริบและหายไปในพริบตา เมื่อได้ยินประโยคนี้หัวใจของลั่วปิงก็กระตุกอย่างแรง ตระกูลอวีเหวินเยนตูเป็นหนึ่งในแปดตระกูลที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของประเทศประเทศจิ๋วโจว ในขณะนั้นจู่ๆโทรศัพท์ของสำนักงานของลั่วปิงก็ดังขึ้น อะไรคนตระกูลหยางแห่งเมืองโจวเฉิงไม่พบให้พวกเขาออกไป ลั่วปิงได้ยินว่าคนตระกูลหยางต้องการพบเขาเพราะความตกใจเกือบทำโทรศัพท์ตกหยางเฉินเพิ่งถามเรื่องตระกูลหยางเขาเมื่อครู่ผลลัพธ์คือมีคนตระกูลหยางมาหาเขาหน้าประตู เดี๋ยวก่อน หยางเฉินจู่ๆพูดออกมาให้พวกเขาเข้ามา
ขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mawin Z Studio เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ